สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ หมายเดิมเนาะ บ่อล้างนะครับ หมายเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้มาซ้ำ ตามดูกันฮะ ว่าจะได้ตัวแล้วเปล่าเนาะ มีความสุขตลอดปีครับผม เอกคุณไม่ได้ครับ เงาดำดำเงาดำดำ เงาดำดำเงาดำดำอยู่ไหน ยังอยู่ไหมพี่ท่าน แม่ อยู่ใต้น้ำลึกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะโดนโดนโดน โดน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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโดนโดนโดน ไปเลยวะไปเลยวะ โอ้โหวิ่งโอ้ยไม่โดนนิ่งๆเลย โอ้ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เห็นเงาดำๆอยู่ใต้น้ำ โอ้ย โอ้ย อุ้ยบาดนิ้วโอ้โห ตัวมันขนาดไหนวะเนี่ย ป๊าด มันโดนยังไงพี่เดี๋ยว มานี่ก่อนไปนู่นแล้วนะครับนั่นน่ะ อือหือ อือหือ น่าจะตัวใหญ่ อุ้ย เสียงแปดแปดอือหือ มันโดนยังไงวะเนี่ย มันไปนู่นทำนั่นน่ะ เราต้องค่อยๆประคองค่อยๆประคอง มามาอย่าสวนด้วยเฮ้ยมา ค่อยๆค่อยๆมานี่เลย โอ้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 พี่แม่เนาะ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยเฮ้ย อืม อืม นั่นไงกูว่าแล้วไงนะพันนะมั้งนั่นน่ะ ไม่ โอ้ยพัน โอ้ยเนาะ พันอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเอาเรือเอา เรือเขาจอดอยู่นู่นนะครับหัวมุมบ่อทางนู้น ตัวใหญ่ ดึงตัวใหญ่มากนะครับ ผมไม่อยากดึงเพราะพีมันแค่ร้อยยี่สิบปอนด์นะ เราต้องเอาเรือลงไปตามนะครับ ไปครับ ลงต้นไม้ไปเอาเรือก่อน อยู่ไหมนอปลา ที่เรายิงต้นนู้นนะครับ ปลามันพันอยู่แถวเนี้ย นั่นไงนั่นไงยวบยวบอยู่นั่นไปดูไปดู ไปดูกัน นู่นนะครับ ยวบยวบอยู่นี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ เดี๋ยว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  ใหญ่ไหมวะเนี่ย ป๊าด ปลาเลยเนาะ ป๊าดยี่สกโอ้ยตัว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้ยยี่สก อืมเปียกโอ้ยป๊าด เป็นไง ใหญ่จัด ขึ้นดอนก่อนแล้ว อืมอืม อืม เรื่อยเลย วาย เออ เอ้ย จะจมไหมเนี่ยเรือเนี่ย น้ำเข้าจำหนับเลย ยี่สกนะครับตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวกลับบ้านไปผมจะชั่งให้ดูแล้วกันเนาะ กิโล คะเนไว้น่าจะสี่ถึงห้าโล ปลาหมายนี้มันมาใต้น้ำนะครับ ใส่แว่นอย่างเดียวนะถึงจะมองเห็นนะครับ ใช้ดีแน่นอนครับแว่นผมนะพานเอกครับพิมพ์ค้นหาได้เลยแว่นพานเอกนะครับ ใน ลาซาด้า หรือใน ช็อปปี่ ก็ได้นะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะ น้อยก็ได้มาหนึ่งแต้มละ สี่ห้าโล ยางนะครับผูก สิบสี่รูเล็กเนาะ ยางผูกสำเร็จ ตัดสิบหกนะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัดสิบหกเหมาะกับปีกห้าสิบ แล้วก็ชักหกสิบห้านะครับ กำลังดี ได้ไปตัวนึงตา ประมาณสี่ห้าโลได้ครับ ยี่สก ตาเข้ามาลงขาย รัดเราพอดีสงสัยต้องย้ายหมายแล้วครับเนี่ย ย้ายหมายกันดีกว่าครับ หมายนี้น่าสนใจน้ำใสด้วย มีต้นไม้ให้ปีนนี่นะครับ ต้นว่า ปีนต้นนี้สักแป๊บหนึ่งดีกว่าเนาะ มันปีนได้สองทางยูคากับต้นว่า แต่ผมว่าต้นว่าเนี่ยปีนง่ายกว่า ขึ้นนั่งข้างบนนู่นแหละพอได้สูงอยู่ เอาครับลองดูสักตั้งหนึ่ง ร่มดีด้วย น้ำใสปิ้งเลยเป็นไง ลุยต้นนี้สักแป๊บหนึ่งไปครับ ทำเลสวยแต่มีปลาหรือเปล่าไม่รู้มาดูกัน ชั่วโมงนึงครับหมายนี้ ไม่มีแล้วเราค่อยย้าย โดนไหมนะเชี่ยไม่โดนสัตว์ลอดท้อง เอ้ย แม่งโยนกิ่งไม้มาเลยแต่มาไกล ไอช่อนนะครับยิงไม่โดนเนาะ ช่างหัวมัน เดี๋ยวตัวใหม่ นั่งจนปวดดากเจอปลาช่อนตัวเดียวนะครับคลองนี้ สงสัยมีแค่ปลาช่อนตัวเดียวแล้วมั้งคลองทั้งคลองนะฮะ หิวข้าวมาตะเงียดตะเงียดแล้วด้วย กลับบ้านไปทำกับข้าวดีกว่าเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ปลายี่สกมาตัวนึงครับ ไซส์ประมาณสิบโลได้อยู่ สั่งแว่นยิงปลากับยางแปซิฟิกนะครับกดลิงก์ซ้ายมือเด้อ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะกดลิงก์สั่งได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็พอเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับ คงได้แค่ตัวเดียวแหละ กลับบ้านไป ต้มปลายี่สกกินดีกว่า ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ลากันไว้แบบบรรยากาศบนต้นไม้ ต้นหว้าเนี่ยที่ผมนั่งเนี่ยแต่มันยังไม่โตเท่าไหร่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเด้อ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ